สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปตรงกับวันที่ สิบ นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริเวณวัด ป่าวิเวกภูเขาวงนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้มาส่งยายเอ็มออนนะครับ มาส่งยายเอ็มออนมาวัด ยายเอ็มออนแกจะอยู่ศาลาโน้นนะครับ ไปส่งไว้แล้วแล้วก็ เอาเต็นท์เอา กระเป๋ามาไว้ตรงนี้นะครับ สงสัยตอนเย็นก็จะ นอนที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ แดดไม่ออกนะครับ เวลาประมาณ หนึ่งโมงครึ่งแล้วนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณลานวัดนะครับ ลานวัดกว้างเลยนะครับ วันนี้ก็ อ่า เป็น คนที่จะมาวัดก็เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มขับรถมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นศาลากิติโสภโนนะครับ เป็นศาลาที่ น่าจะเป็นศาลาการประเรียนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอผาขาวนะครับ จังหวัดเลยนะครับ โอ้ร่มรื่นพี่น้อง นี่ก็ พาเดินดู เดินชมรอบรอบวัดก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีๆนะครับ รอบๆวัดเนี่ยท่านก็จะปลูก ต้นไม้นะครับ ส่วนลาน ด้านหน้าก็จะเป็นลานคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น รูปปั้นนะครับ พระพุทธรูป ทรง อันนี้ด้านหลังนะครับกำลังจะ น่าจะกำลังธุดงค์นะครับ เนี่ยครับสโลแกนของหลวงพ่อคืออยากได้อะไร ทำเอาเองนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องเพราะว่า ไม่รู้จะถ่ายอะไรเดี๋ยวผมจะเดินไป ตรงที่ นี่ตอนนี้อยู่ บริเวณด้านหน้าพระเจดีย์นะครับ เป็นพระเจดีย์องค์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ สูงที่สุดนะครับใน อำเภอผาขาวเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ รอบพระเจดีย์ก็จะเป็น สระน้ำนะครับสระน้ำขนาดใหญ่ โอ้สวยมากพี่น้องเดี๋ยว จะหมุนกล้องให้ดู แวบนะครับเห็นไหมพี่น้อง นี่ โอ้โห เดี๋ยวต้นไม้บัง ต้นไม้บังนิดหน่อย นี่ เป็นเจดีย์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับด้านในก็จะ วิจิตรงดงามนะครับความสวยงามนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ รอบนอกก็รายล้อมไปด้วยภูเขานะครับ โอเคพี่น้อง ด้านในผมได้ถ่ายคลิป เต็มไปแล้วก็ย้อนกลับไปดูนะครับคลิปข้างในนะครับ ที่ผมเดินขึ้นจนถึงยอดนะครับ อ่ะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ว่าอัปเดตชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปสนานนะครับหลายเดือนเลยนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่า พักนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ไม่ค่อยมี เรื่องราวที่จะมานำเสนอนะครับพี่น้อง โอ้โห จากไปกับความสวยงามของ ภูเขาหินปูนนะครับของที่นี่นะครับ วัดป่าวิเวกภูเขาวง บ้านดงน้อยตำบลผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ